ชิงก่อรัฐประหารหลังเหตุการณ์ หก ตุลา ในช่วงก่อนเกิดเหตุการณ์ หก ตุลาไม่นาน ด้วยการจากไปอย่างกระทันหันของพลเอกกฤษทำให้ตำแหน่งรมวกระทรวงกลาโหมว่าง จึงเกิดการชิงอำนาจระหว่างกลุ่มพลเอกฉลาดหิรัญศิริกับฝั่งพลเรือเอกสงัดชลออยู่อย่างหนัก นอกจากนี้ในสังคมยังได้มีการแบ่งฝั่งซ้ายขวาอย่างชัดเจน หลังเปลี่ยนรัฐบาลมาเป็นหม่อมราชวงศ์เสนีพลเอกฉลาดได้ถูกสั่งย้ายหลายครั้ง จนเกิดข่าวลืออย่างหนาหูว่าพลเอกฉลาดจะทำการรัฐประหาร กระทั่งในวันที่ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า ได้เกิดเหตุความรุนแรงที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ด้วยคณะทหารได้มีการเชิญนายกไปปรึกษาที่กองบัญชาการทหารสูงสุด ด้วยคณะทหารนี้ได้ขอให้ท่านรับหน้าที่เป็นหัวหน้ารัฐประหาร ซึ่งท่านก็ตอบปฏิเสธ ในเวลา หกโมงเย็นของวันพลเรือเอกสงัดจึงยึดอำนาจ เป็นการชิงตัดหน้ารัฐประหารจากกลุ่มพลเอกฉลาดที่จะทำการในเวลาค่ำหลังการรัฐประหารพลเรือเอกสงัดได้เป็นรมวกลาโหม ต่อมาอีกสี่วันพลเอกฉลาดถูกให้ออกจากราชการ อันจะนำมาซึ่งความขัดแย้งในเวลาต่อมา